ป้าแตนก็อ้างนาฬิกา คนอ้างนาฬิกาสามคนนะครับอ้างเวลานะครับก็คือ ป้าแตงโมอ้างเวลาในมือถือ แล้วก็เวลาที่โทรไปหาเพื่อน และเวลายืนยัน แก๊งจำปาอ้างเวลาในมือถือเช่นกัน คือ เก้าโมงสิบ และป้าแตนอ้างเวลาดิจิตอลด้วย เก้าโมงยี่สิบสอง มีสามคนเท่านั้นครับที่น่าเชื่อถือในการอ้างเวลาอย่างเป็นทางการนอกนั้น จะประมาณเอา นอกนั้นจะประมาณเอา อันนี้อย่าลืมนะครับตั้งประเด็นไว้นะฮะ เอาคนที่อ้างนาฬิกาอ้างเวลาที่ชัดเจนก่อน มีอยู่สามคน มีสามเหตุการณ์ที่อ้างเวลา นะครับ ที่อ้างเวลาและ ถ้าเป็นเช่นนั้นนะฮะ ก็ต้องให้ เวลาเริ่มต้นของให้เชื่อว่า พี่หาน้องไม่เจอแล้วก็คือช่วง แปดโมงครึ่ง คือหาน้องไม่เจอแล้ว ตรงนี้ลุงพล ขึ้นเขาไปสวนตั้งแต่ แปดโมงยี่สิบ ลงมา เก้าโมงยี่สิบสอง ลุงพลรอดบริบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเหล่านั้นนะฮะ อ้างจากความรู้สึกตัวเองนะครับ มีสามคนอ้างเวลาในมือถือจำให้ดีนะครับแต่ป้าแตนอ้างนาฬิกาเลย อย่าให้เรื่องมันเลื่อนลอยอย่าให้ใครมามาขี้โม้นะฮะ ป้าถอถุงเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย เพราะเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลา หรือเขาไม่เขามีนาฬิกานั่นแหละครับ เขาก็อ้างอะไรก็ได้ นะครับ ดังนั้นคนเหล่านี้พอเวลาลุงพลป้าแตนพูดอะไรเนี่ยพอไปสัมภาษณ์คนเหล่านี้ ทั้งแม่น้องทั้งคนเหล่านี้เขาจะตอบไม่ตรงลุงพลป้าแตนสักเรื่องนะครับ อย่าลืมจุดนี้นะ นะครับ ดังนั้นลุงพลป้าแตนก็เรียกเรียกว่าเบื่อครับ พูดไป พอพูดอะไรทำนองนี้ในสังคมสื่อก็จะข้ามไปถามอีกคนหนึ่งคนนั้นก็จะตอบตรงข้ามหมดเลย ลุงพลป้าแตนจึงไม่ไม่มีประโยชน์ในการไปตอบ และ เขาบอกว่าไม่ได้พูดว่า เก้าโมงยี่สิบสอง นั่นเป็นลุงพลแต่เขาเนี่ย เก้าโมงกว่าๆเอ้า บ้า กว่าๆของคุณน่ะมันกว่าตั้งแต่ เก้าโมงหนึ่งนาทีจนถึง เก้าโมง ห้าสิบเก้านาทีเลยนะที่คุณบอกว่ากว่าๆเนี่ย นะครับแต่ ทั้งกว่าๆทั้งนิดๆ <laughs> จะเอาอะไรไม่รู้ในสุดอ่ะนิดๆแล้วกัน บอกว่าไปให้การทางตำรวจคือนิดๆ เก้าโมงนิดๆว่าเห็นลุงพล กำลัง จด จี พี เอส ขอบคุณมากครับป้าถอถุงครับ ที่คุณยืนยันเหมือนแม่เด็ก ที่บอกว่า พวกตนอยู่กับลุงพลบนภูเขาจริงๆ พวกคุณเป็นพยานบุคคลนะครับว่าลุงพลอยู่บนเขาจริงๆคุณรู้ยัง จากเก้าโมงนิดๆหรือจากเก้าโมงอะไรเนี่ยลุงพล ออกจาก หรือลงมาจากเขาเนี่ยก็คือ เริ่มตั้งแต่เก้าโมงยี่สิบสองนาที เด็กเขาหากันตาเหลือกแล้วครับ ไม่เชื่อไปถามไอ้คนนอนนาสิครับ ถ้าคนนาพูดโกหก ขอให้เถียงนาพังภายใน สองสาม วันนี้ <laughs> เถียงนาพัง ก็เขาพากันหลอกหรือพูดความจริงไม่รู้ ว่าน้าคนหนึ่งโทรมาหาเขาเนี่ยเก้าโมง ว่าเห็นน้องไหมแสดงว่าทางนี้เนี่ยหาตาเหลือกแล้วหาตาเหลือกแล้วไม่เห็นเด็กพระเจ้าค่ะ มักหำแป้ <laughs> คำนี้ไอ้น้องไอ้ญาติบักหำแป้ เหมือนฟังแล้วเราเห็นภาพเหมือนไม้ทับหำอะ <laughs> มักหำแปรไม้ทับหำนะครับอาญานี่ก็ไปเห็นเนาะ <laughs> มักหำแปรสองร้อยเขาพูดอะไรนะ เออนะ ก็คือ แม่ก็ยอมรับ ว่าลุงพลอยู่กับเขา ป้าถอถุง ที่ผมเคยเรียกว่าป้าถอกผมพูดผิดนะ เขาไม่ได้ชื่อป้าถอกนะครับ เขาก็มายืนยันแล้วก็ว่าเก้าโมงเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย ลุงพลก็อยู่สวนจริงๆแค่ทนายลุงพลพิสูจน์ว่าน้องหายก่อนเก้าโมง ลุงพลก็รอด สบายสบาย มีพยานบุคคลมากกว่า สี่ถึงห้า คนยืนยันว่าน้องหายก่อนเก้าโมง ยังมีการ พูดเรื่องไฟดับนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้าถอถุงเนี่ย เขาจะย้ำให้ลุงพลบริสุทธิ์อีกเรื่องไฟดับครับ เรื่องไฟดับ มีต่อไปนี้นะฮะมีต่อไปนี้ คุณตายแน่ครับไอ้แก๊งที่กำลังเล่นลุงพลอยู่คุณตายแน่ครับ ตายอย่างเขียดครับ มายืนยันรับสารภาพให้ลุงพลบริสุทธิ์ด้วยพวกคุณเองด้วยซ้ำเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปย้ำอีกอีกทีว่าทำไมพวกคุณจึงอยากให้ลุงพลไปนัดเด็กอุ้มเด็กตอน เก้าโมงสี่สิบ ถึงแปด สิบโมงเนี่ย คุณไปไม่รอดครับ คุณเจ๊ง ผมจะบอกว่าเมื่อลุงพลไม่ผิด แล้วต่อไปเนี่ยหาแค่ว่าใครเป็นฆาตกรก็พอแล้ว ไม่ต้องพูดเรื่องลุงพลนะครับใครเป็นฆาตกรค่อยหากันต่อไม่ใช่ลุงพลแน่นอนแล้วนะครับ อันเนี้ยดันมายืนยันคือคุณจะบอกว่าเวลาลุงพลมากหรือน้อยถ้าหลังเก้าโมงเป็นต้นไปเนี่ยอย่ามาพูดเลย คุณอย่ามาเขาบอกว่าอะไรนะอย่ามาพูดเหมือนจะให้คนที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยมันมีคนในสังคมนี้ไม่รู้เรื่องเยอะครับเมื่อไม่รู้เรื่องก็มาเริ่มต้นฟังพวกคุณนี่แหละเพราะพวกคุณกำลังโกหกพวกคุณกำลังสมคบคิดคุณไม่เคยเอาเรื่องป้าแตงโมเอาอะไรไปย้ำคิดย้ำทำเลยคุณมาย้ำคิดย้ำทำตอนลุงพลออกจากสวนเท่านั้นครับแล้วยังโอ้โหเนี่ยสุดยอดมนุษย์ครับยังจะให้เด็กไปหายใหม่ครับเรียกว่าคุณขุดเด็กขึ้นมาใหม่แล้วจะให้เด็กไปหายใหม่ตอนเก้าโมงเกือบสิบโมงฮะมันจะบ้าได้ไงแสดงว่าถ้าเขาทำได้ขนาดนี้นะสังคมไทยอยู่ยากแล้วครับสังคมไทยอยู่ยากคนหาเด็กตั้งแต่เก้าแปดโมงครึ่งครับแต่จะเขียนบทให้เด็กมานั่งรอหายอีกรอบหนึ่งตอนลุงพลมาจากสวนครับโอ้โหครับคุณทั้งสุดยอดอลังการนักปั้นมือทองเลยนะฮะเด็กต้องกลับไปกลับมาครับเด็กเดี๋ยวหายเดี๋ยวไม่หายเดี๋ยวหายเดี๋ยวไม่หายเขาหาเด็กจนตาเหลือกนะครับแต่คุณทะลึ่งจะให้เด็กมามานั่งรอหายอีกรอบหนึ่งอ่ะคือนั่งรอลุงพลคนเดียวเลยนะไม่ให้ใครอุ้มเลยนะไม่ให้รอลุงพลนะฮะป้าถอถุงก็อยู่ในรถใครจำคำนี้ถ้าฟังแล้วกดหนึ่งนะครับมันมีคลิปวิดีโอนะครับที่เขาออกมายืนยันว่าแม่น้องโทรมาหาเขาเป็นคนรับในรถเขาเป็นคนรับในรถเขายังบอกว่าทำไมเสียงคุณแม่แต่เบอร์โทรศัพท์เป็นเสียงอ่ะเป็นเบอร์ของน้าสอเสือ ใครจำอันนี้กดหนึ่งครับ พวกคุณโกหกไปโกหกมาจนจนงงตัวเองอะอะไรมันทำให้พวกคุณโกหกผมไม่รู้ แต่พวกคุณจะปกปิดสิ่งที่พวกคุณพูดก่อนนี้ไม่ได้หรอกครับ เวลาพูดอย่าลืมสิ่งที่ตัวเองพูดไว้ ผมยังเห็นคลิปนั้นยังเต็มตาเลยครับที่คุณบอกว่าคุณแม่ ทำไมโทรมาหาเขา เขาเป็นคนรับเขาอยู่ในรถลุงพล คุณจะโกหกอะไรอีกเนี่ย คุณบอกว่าอยู่บนรถโทรมาเนี่ย อ่ะสวัสดีครับมาดามมาดามหายแล้วเนาะ คุณบอกว่าคุณเป็นคนรับ สายจากคนข้างนอกคือคุณบอกว่าคุณแม่โทรมา แต่เบอร์นั้นเป็นของน้าสอเสือ อย่าลืมคำพูดตัวเองนะครับ ตอนนั้นคุณยังอยู่ฝั่งลุงพลไง ยังไปลำกับป้าจำลองเป็นมิวสิกกันอยู่เรื่อยเลยตอนนั้นน่ะ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย เพราะตอนนั้นลุงพลไม่ถูกกล่าวหา ตอนนั้นลุงพลไม่ถูกกล่าวหา อย่าลืมสิ่งที่คุณพูดไว้ มันจะรัดรัดคอคุณ คุณมันจะรัดคอคุณ น่านะฮะเห็นไหมครับ คุณพูดเองเออเองหลายเรื่องคุณอย่ามา ทำอะไรแล้วมัน ขัดแย้งตัวเองสิครับ ตอนนั้นคุณเป็นเพื่อนพลน่ะ ตอนนั้นคุณเป็นเพื่อนพลไง เพื่อนลุงพล เป็นเพื่อนสหายจำลองด้วยเอ้ยป้าลองไม่ใช่จำลอง เป็นสหายป้าจำลองด้วยออกมิวสิกถ่ายมิวสิกวิดีโอเยอะแยะ โอ้ยน่ารักน่าชังอยู่กันอย่างมีความสุข เป็นดาลงดารากับ ป้าจำลอง เพื่อนพล รับไม่ได้ต้องมาบอกขึ้นเสียงสูงว่า เขาอ่ะเป็นคนรับสาย คุณแม่ที่โทรมาหาลุงพล ในรถ ถามว่า เห็นเด็กไหมพาพาเด็กไปด้วยไหม ตอนไปรับพระเนี่ย อันนี้ผมจะบอกนิดนึงนะครับ ผม ผมจินตนาการไปว่ามันมีการพูดคุยกันก่อนนี้แล้ว เช่นคุณแม่อยู่กับน้าคนนั้น แสดงว่า คุณแม่ ไปถึงบ้าน ก่อนลุงพล คุณแม่ไปถึงบ้านก่อนลุงพล เพราะเมื่อลุงพลไปรับพระลุงพลกลับมาจากสวน เก้าโมงยี่สิบสอง ใช้เวลาแปดนาทีมาอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัว ทำไมคุณไม่พูดว่าลุงพลมาชวนคุณขึ้นรถไปรับพระตอนไหนทำไมคุณไม่พูด เพราะว่าเขาพยายามใส่ร้ายลุงพลว่าลุงพลมา พัดพรากผู้เยาว์ตอนไปรับพระทำไมคุณไม่พูดให้เขาทำไมคุณไม่แก้ให้ลุงพล ทำไมคุณออกจากลุงพล เพื่อจะให้ลุงพลกับเมียเขาเนี่ยพูดแล้วมันมันมันฟังไม่ขึ้น เพราะคุณได้ถีบตัวออกมา ไม่มีใครถีบคุณถีบตัวออกมา เพราะคุณรู้ว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเวลาให้การใดๆแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเพราะเป็นจำเลยทั้งสองคน คุณรู้ดีนี่เพราะคุณจะเป็น ปากเป็นเสียงให้เขาแต่คุณก็ไม่อยู่กับเขาแล้ว เหลือแต่ป้าแตนอาป้าจำลองเป็นสหายลุงพล คุณหนีมาคุณรู้นี่ คุณต้องมีคนให้ที่ปรึกษาหรือเปล่าบอกว่า ถ้าไม่มีคนอื่น ถ้าเป็นลุงพลป้าแตนเนี่ยพูดยังไงก็น้ำหนักน้อย คุณก็เลยถีบตัวมาเลย นะครับ ดังนั้นอย่าลืมคำที่คุณอ้าง คุณบอกว่าคุณอยู่ในรถกับลุงพลด้วย นะครับอย่าลืมอย่าลืมจุดนี้นะ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับทำให้เขาทำให้เราเห็นว่าป้าถอถุงเนี่ย มา ย้ำให้เห็นว่าลุงพลอยู่ในสวน กับพวกเขา และแม่ คุณจะมาอ้างว่าลุงพล จำไม่จำผิดว่าเห็นคุณตอน เก้าโมงยี่สิบสอง ส่วนฉัน เห็นลุงพลตอน เก้าโมงนิดๆหรือ เก้าโมงกว่าๆนั่นก็ขอบคุณมากครับป้าครับ ที่ป้าเป็นประจักษ์พยานให้ลุงพลในการอยู่ที่สวนครับ เพราะทนายเขาจะสู้เรื่องนี้ ว่าลุงพล มีฐานที่อยู่ อย่างน้อยคุณก็ได้บอกแล้วว่าลุงพลอยู่ในสวนจ้า จากนั้นทนายเขาก็จะเล่นพยานบุคคล สี่ถึงห้า คนที่ยืนยันว่าน้องหายก่อน เก้าโมงจ้า ยังจะมีเรื่องก่อนไฟดับอีกนะจ้า ป้าจ้า เสียงเพราะนะเนี่ยอาจารย์เนี่ยนะครับ นะฮะ เสียงเพราะนะครับ ดังนั้น ต่อไป เราจะไปฟังต่อนะครับ เพราะ มีการพูดเรื่องไฟดับด้วยครับ พูดเรื่องไฟดับมาฟังซิว่าเขาตอบว่ายังไง
สวัสดีค่ะวันที่สิบเอ็ดกกอกไฟดับ อันนี้บ่รู้ว่าเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
เพราะว่าป้าไม่ได้อยู่บ้าน
ไอ้ครับ
เพราะว่า
อีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะวันที่สิบเอ็ดกกอกไฟดับ อันนี้บ่รู้ว่าเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าป้าไม่ได้อยู่บ้าน เพราะว่าป้าไม่ได้อยู่บ้าน
น้องหายก่อนไฟดับ น่ะมีเสียงพระเอกมาด้วย เพราะป้าไม่ได้อยู่บ้านใช่ป้าไม่ได้อยู่บ้าน ลุงพลก็ไม่ได้อยู่บ้าน แม่น้องก็ไม่ได้อยู่บ้าน ตากับยายก็ไม่ได้อยู่บ้าน อยู่สวนครับ ดังนั้นเหมือนตาบอกว่า แต่คนร้ายนี่อยู่ในบ้าน หมายความว่า ใครอยู่ในบ้านตอนอ่าเวลาตอนนั้นเนี่ย ใครอยู่ในบ้าน บ้านคือบ้านตัวเองนะครับใครอยู่ในบ้านตัวเอง เหมือนเหมือนตาจะส่งสัญญาณว่า คนร้ายอ่ะอยู่ในบ้านตัวเองตอนนั้นน่ะ แต่ ลุงพล และพวกคุณเนี่ย บ่ได้อยู่บ้านบ่ได้อยู่บ้าน ก็เลยไม่รู้ว่าไฟดับถูกต้องแล้วครับถ้าคุณพูดอย่างเงี้ย ก็แสดงว่า น้องหายก่อนไฟดับ เพราะหลังจากนั้นลุงพลกลับมา แต่คุณพยายามจะ ปั้นแต่งใหม่ แต่งเรื่องใหม่คือจะให้ลุงพลกลับมา เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงยี่สิบสองแล้วก็เก้าโมงครึ่งแล้วก็ออกไป รับพระคือเก้าโมงสี่สิบห้า ถึงห้าสิบคุณจะให้เด็กมาหายตอนนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็ลำบากใจอ้าวเวรกรรมแล้วกู กูเอามาให้เด็กหายหลังไฟดับ ถ้าอย่างนี้คือคุณมาให้ทำให้เด็กหายหลังไฟดับแล้วนะ ที่จะมาให้เด็กหาย เก้าโมงสี่สิบห้า เนี่ยคุณมาทำให้เด็กหายหลังไฟดับนะจ๊ะ เพราะอะไร บางคนก็เลยบอกว่าอ๋อนู่นไฟดับป้าป้าไม่แค่อา ป้าไม่ทู่ป้าไม่ทู่ก็เลยช่วยครับ ให้ไฟดับไปจนถึงสิบ สิบเอ็ดโมงครับ เนี่ยคุณตอบไปเนี่ยตอนคุณไม่อยู่บ้านเนี่ย มันคือช่วงนั้นแหละครับที่คุณไม่อยู่บ้าน เพราะหลังจากนั้นไม่ใช่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดมันจะไปขัดแย้งกับช่างท่าน ช่างท่านหนึ่งที่พูดไว้จำได้ไหมครับ แล้วก็ไปจะจะไปขัดแย้งกับพี่ของน้องครับ เออ ทำไมไม่โทรหาแม่อะจ๊ะ อืม อืม อ๋อ อีกแป๊บเดียวไฟก็ดับค่ะ อ้าว นักข่าวไปไม่เป็นเลย อีกแป๊บเดียวไฟก็ดับเลยโทรไม่ได้ อ้าว เวรกรรม สรุปมันใช้ Wi-Fi หรือมันใช้ซิม โกหกเป็นเรื่องเล่นไปเลยนะครับ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไฟดับ อันนี้บ่รู้ว่าเด้อค่ะเด้อ <laughs> เพราะว่าป้าบ่ได้อยู่บ้านเออ <laughs> เพราะว่าป้าบ่ได้อยู่บ้าน
น้องหายก่อนไฟดับ ชัดเจน ชัดเจน พูดก็เมื่อไม่อยู่ในสมมุติว่าคุณพูดอะไรแล้วมันไปขัดแย้งกันไปหมดเลย แสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่จริง ถูกต้องไหม ดังนั้นพวกคุณกลับมาจากสวนเนี่ย คุณไม่รู้หรอกไฟดับ ถูกต้องครับ พวกคุณไม่รู้ว่าไฟดับ เพราะว่าไอ้คนที่รู้ว่าไฟดับคือคนอยู่ในหมู่บ้านครับ ดังนั้นมันก็ยากอีกนะครับว่าใครจะอยู่แล้วก็ใช้ไฟอยู่ตลอดเวลาในบ้านเนี่ย ก็มีช่างนั่นแหละครับ เป็นเจ้าภาพครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ไฟตลอดเวลา เขาต้องใส่ไม้ครับ เอกเกรก เกรก เอ้า เฮ้ย ไฟตกเว้ย ไฟตก ช่างเนี่ยเขาจะเรียกไฟตก ไฟตกก็ต้องนั่งรอนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติถ้าไฟตกไฟดับเนี่ย ไม่นานครับ สักสิบวินาทีบางครั้งมันก็มานะครับ แต่ครั้งนี้ช่างตอบสื่อถามว่า คือแกก็โมโหด้วยนะช่างเนี่ย เพราะแกถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนมีส่วนในการอุ้มเด็กหรือเปล่า เช่น ถูก ถูกใส่ความว่าเป็นไปได้ไหมว่ากำลังใส่ไม้อยู่เนี่ย แล้วน้องชมพู่เดินมาแล้วไฟช็อต คนก็เล่นเรื่องไฟช็อต เป็นไปได้ไหมว่าไฟช็อตเด็กก็ตกใจ ตกใจแล้วก็อุ้มเด็กไปกลัวว่าจะมีความผิด แกถูกใส่ร้ายแบบนี้ครับตอนนั้นน่ะ จนแกโมโหครับ จนเป็นเรื่องใหญ่ครับ ถึงขนาดสื่อไปสัมภาษณ์ ยังจำน้ำเสียงหรือคำพูดแกได้ไหมครับว่าแกเหมือนโมโห พวก พวกดู พวกฤาษีพวกอะไรน่ะนะครับ พระอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แกโมโห แกจะถูกว่าน่าจะไฟมาดูดเด็กตายแน่ๆเนี่ย ถ้าเช่นนั้นก็แสดงว่าสังคมยืนยันว่า ถึงขนาดบอกว่า ไฟดับเพราะ ดูดเด็กน้องชมพู่ด้วยซ้ำ นะครับ แกก็ปฏิเสธพลวันเลย จากนั้นช่างก็ถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นน่ะไฟดับแล้วช่างทำยังไงต่อช่างก็ตอบว่าจากนั้นก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดของช่างเนี่ย แล้วก็หลุดคำพูดมาว่าไม่ใช่หลุดหรอกครับคือเขาพูดตามจริงว่า เก็บเครื่องไม้เครื่องมือแต่เขาดันพูดต่อมาว่า ซึ่งตอนนั้นเนี่ย การตามหาเด็กเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว การตามหาเด็กเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ใครได้ยินตรงนี้กดกดเจ็ดนะครับใครได้ยินที่ช่างพูดตรงนี้กดเจ็ดให้ดูหน่อยครับ ที่เขากำลังอารมณ์โมโหกำลังมีสื่อถามเนี่ย เขาตอบอย่างนี้เลยขอบคุณมากครับ ทุกคนพูด ถ้า